นี่ละเลขกัน เลขสูตรปูนี่มันปิตามาเด้ของของผู้ใดกันนั่นไหม เนี่ยงวดนี้มันมันแปลกประหลาดเลย นี่ได้ได้ เออสี่ สอง
ครับผู้ชมครับไปชมเลขปู่สารคามนะครับ
สอง อืม อืม บ้านนี้ก็ห้า สามสาม หก สี่ เจ็ด ห้าห้า มาแล้วมันมันเขาของหลายคนอยู่ดิ
เจ็ดห้านี่
โอ
เออ้
เจ็ดหน้าหาเลยปู่
โอ้
นั่นละ
เขาเลขเจ็ดหน้าหาโอ้เลขงามเลย
นี่ นั่นละบ้านนี้เลข มัน
ประจำวัน
ประจำวันเนี่ย ประจำวัน
เลขประจำวัน
วัน วันพฤ วันพฤหัสเนี่ยเนาะ นี่ละวันพฤหัสเนี่ยมันก็ หนึ่งตัวใหญ่สี่เจ็ด แล้วก็ สาม ห้าแปดให้ให้ให้แค่นี้ไหม นี่มันสิมาตัวนี้นี่ นี่ สองแถวนี่ สองแถว มันนี่ก็ นี่ตัววันนี้เน้นล่างนี่ตัวนี้ นี่
ติดตามกับ อากาศร้อนเนาะครับปู
เออ
อืม
ร้อนแห้ง
นี่ละบัแต่ว่าวันนี้ ได้ได้มาเพิ่มตัวนี้นี่เด็ดเด่นล่างเลย
โอ้ได้ตัวตัวเพิ่มไหมนี่
นี่ละนี่
ห้าแปด
ห้าแปดกับห้าสามเป๊ะเลย ตัวนี้
ห้าแปดกับห้าสามโอ้เลขมากเลยห้าแปด
ข้างเทิงนี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ห้า
เจ็ดห้าห้า
โอ้เจ็ดเจ็ดห้าห้า
เจ็ด ห้าห้า เอา
เป๊ะ
อันนี้อันนี้เลขนี่ตัวนี้ให้ให้ เอฟ ซี หรอบ่ครับนี่ แม่นบ่ครับตัวนี้เลยบ่
เออให้เลย
นี่แหละชุดนี้เลยติ
นี่แหละ บานี้บานี้เลขเลขรอบปี เลขรอบปีนี่มี อยู่แค่ สอง หก เจ็ด แล้วก็ หก แปดยิ่งมาใส่ เท่านี้แหละนี่รอบปี
รอบปีมีวงกลม
เออ
อ๋อสองหกเจ็ด
เป๊ะเลยเขาเนี่ยเขาห้องก็พอใหญ่พันเนี่ย
กับหกแปด
พอใหญ่พันใน
อืม
ศูนย์
เลขวิ่ง
เออหนึ่งหกศูนย์เรียกวิ่งแล้วนี่เขาเป๊ะเลย
พร้อมกันอีกอ๋อ
พัน
พอพันเอ้ยพอไปใช้
โบพันก็ต้องวนไปอ๋อ
ของเถาใหญ่หนึ่ง
ครับ
เล่าไข่ว่าหันสิบเก้า
อยู่ใหญ่คนอยู่ไส
อยู่คนอุดรของซองกันน้ำเสีย
โอ้
วิ่ง วิ่ง วิ่งหนึ่งล่าง พอตอนนั้นปุ๊บพอเราจับคู่ให้แน่จับคู่ตีเอาซะ นี่เขากับของเงินย่าอยู่ดอนนี่
อันนี้อันนี้อันนี้เลขนะครับปูนี่อันนี้สี่สองสอง
ของน้ำเสีย เลข เลขกันคำนวณสามตัว
โอ้นี่คำนวณสามตัวเนาะ
เอออันละ
คำนวณสามตัว
แต่ที่ซื้อเลยถือ
สรุปได้ก็คือมี เจ็ดห้าห้าป่ะครับ อันตัวนี้เป็นเลขคำนวณ
คำนวณ
นี่คำนวณครับได้เจ็ดห้าห้า
สุเออ สุมันออกกัน หก หกหนึ่งเนี่ยนี่มันมันมันสิมาคือคือเก่าไหม นี่ก็เจ็ดเจ็ดสอง
อืม
แปดแปดสาม เก้าเก้า สี่ออกว่าทั้งสามตัว
อืม
เขาเลขเบิ้ลมันมักออกไหม เห็นว่า
ครับ
ซื้อแต่มันออกเก้าเก้าสี่เห็นว่านี่ นี่ละนี่ละนี่ย่ายนี่เราว่าวิ่งล่างตัวเดียวเราว่าทุ่มเลย จับจับมันคู่ให้แน่ว่าสั่น
ครับเอาปูอันพนี่
ส่งน้ำ
เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งบ้านเพิ่นสิงงครับ เลขประจำวันของปูนี่ เลขประจำวันพฤหัสม
อืมี
มีหนึ่งสี่เจ็ดเนาะ
เออ
หนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็
บ่ใส่ดอก
สามห้าแปดบ่ครับ
อืมจับคู่ดิ
จับคู่สองตัวมีห้าสาม
ห้าสามห้าแปด
ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะครับเนาะ
เออเออเนี่ยจับคู่
คือสรุปแล้ว
สรุปแล้ว
มีจุดแค่นี้ครับเลขประจำวัน
เอา เออจับว่าเดี๋ยวเขียน
มาที่นี่เลขสูตร
สูตรสามตัว
สูตรสามตัวนะครับเอาตัวที่ออกทั้งหมดที่แล้ว
อืม
มาบวกกัน
สี่สองสองว่านี่ปุ๊บ
ครับมาบวก
เจ็ดห้าห้า
ก็ได้ได้เจ็ดห้าห้า
หลายซ่องอ่ะหลายซ่อง
ครับได้เจ็ดห้าห้าเนาะ
อันนี้ประจำปี
อันนี้ประจำปี
รอบปีไหม
ในรอบปีนะครับก็ได้
สอง
สองหก
สอง
หกเจ็ด
เจ็ด
หกเจ็ด
โอเค
กับหกแปด
หกแปดนะครับ
เออ
ครับ
เลขประจำวัน
เขากับกองเงิน
บัดนี้ สำหรับเลขวิ่งครับเลขวิ่ง
วิ่ง
ในงวดนี้มีห้า
เออ
มีห้าจับได้มีห้าสามกับห้าแปด
เออเท่านี้ละเท่านี้ละเด่นเท่านี้เลย
ครับ เอา แค่นี้นะครับเด้อครับพี่น้อง
ห้าสามกับห้า
อืม
ครับอย่างงงครับอย่างงงนะครับเด้ออย่างงงครับ
แปด
โอ้ป่า
สรุปเลขปู่แบบ
จังซี่บ่
ครับ
ครับผมสรุปแล้วครับผมมา
สรุป
เลขที่
เลขเลขวันที่ติ
สรุป
สรุปงวด
งวด งวดวัน
โอ้งวด
วันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
งวด
เมษายน
เมษายน
งอ
ครับ
งวด งวดวัน วัน วันที่ หนึ่ง ขีด หกสี่เนาะ
สี่ สี่
สี่ทับหก
สี่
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 สี่ทับหกสี่ปู
เดือน
สี่ ทับหก
หกสี่
หกสี่
อ่านะครับท่านผู้ชมเด้อเตรียมปากกาสมุด
ครับ
บ้านเนี่ย
จดสรุปแล้วครับผม
เตรียมปากกาจดนะครับ
สรุปปุ๊บ
สรุปเป็นตัวมาเลยครับ
สรุปตัวแบบเน้นๆเลยอ่ะ
ตัวพวก
เจ็ด
เจ็ดอ่ะเจ็ดเจ็ดมาแล้วเจ็ด
ไง
ห้า
ห้าอ่ะ
ห้า
เจ็ดห้าห้านะครับโอ้ขีดใต้ข้างล่างด้วยอ่ะ
มาเลย
สอง
สอง
หก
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 เจ็ด
เจ็ด ขีดอีก
ขีดอีกอ่ะ
มาเนี่ย ตัวเน้นมัน
ตัวเน้นตัวเน้นอ๋อ
ตัวเน้นเด้อ ตัวเน้นที่ ขีดตัวนี้ตัวนี้ละ ตัวนี้ละตัวมาก
สองหกเจ็ดหกเจ็ด
สองหกหกเจ็ด ถ้าสองโต้นะปู
ตัวตัว สองตัวตัวตัวนี้ตัวลักลอยมันจะดอก
อ๋อ ปูปูลองเขียนสองโตให้จังหน่อยนะแยกที่เน้นเน้นสองตัว
นี่แหละ อืม
หกเจ็ด
อืม ตัวร่องกับหกแปด
ตัวรองหกแปด
อืม ล่างมันล่าง
ล่างบัดนี้ล่าง
ล่างล่างนี่ล่างเอา
อันนี้บนบอกปู
บน
บน
อ๋อนี่
บนเด้นี่นี่แต่บน
บนบนอ๋อ
มีแต่บน
เออบน
บัดนี้สรุปสรุปล่าง
เออ แล้วเอาสิบสี่แล้วมานี่มันสิหลายตัว
ครับ
สิบสี่กับอันเจ็ดสี่
อ๋อโอเค
เอออันนี้ล่าง
ก็เป็นบน
เป็นบน
บนนี่ไม่มีแต่บนนี่
ตัวนี้ตัวบน
บนล่างอ่ะ
ล่างห้า สาม ห้าแปดสองตัว
สองตัวล่างแค่สองตัวพอ
ตัวตัวเน้นตัวนี้ขีด
เน้นขีด
เน้นห้าสาม
เน้นห้าสามโอ้
อืม
เน้นห้าสาม
นี่ละ ออกเที่ยเลยเพราะว่าของผู้ใดก็นั่นบ้านนี้แม่นหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออุบลก็
ถ้าปูเล็กวิ่งอ่ะเล็กวิ่งปูถ้าปูถ้าคนมักวิ่ง
ถ้าวิ่ง
วิ่ง
ถ้าวิ่งเอ่อถ้าถ้าวิ่งบนบ่
บนบนก่อนอ่ะวิ่งบน
วิ่งบน วิ่งบนวิ่งล่างเลยปู
วิ่ง
วิ่งบนก่อนอ่ะบน
วิ่ง ถือว่าวิ่ง
อ่ะไม่เป็นไรปู
เนาะ วิ่งเนาะ วิ่งวิ่งบนนี่คือ วิ่งเกต
อืม
วิ่งเจ็ดวิ่งบนวิ่งเจ็ดอ่ะ
เกตอืม
วิ่งล่าง
วิ่ง ล่างนี่คือห้า
โอ้
อันนี้บน อันนี้ล่าง
บนวิ่งเจ็ด
อืมล่าง
วิ่งล่างวิ่งห้าเด้อคุณผู้ชมเนาะ
อืม
วิ่งเจ็ด
อืม
ครับวันนี้ก็กับตัวนี้นี่นี่นี่ นี่ กับตัวนี้นี่ เจ็ดมาแห้งอยู่เด้เจ็ด
นะครับสรุปตัวเลขนะครับงวดวันที่หนึ่งนะครับผมหนึ่ง หนึ่งเมษาหกสี่นะครับผมนะครับลมมันแห้งฝนขึ้นสิตกครับมันห่อน ปูไหมาเจ็ดห้าห้านะครับผมเจ็ดห้าห้านะครับผมสองหกเจ็ดนะครับผมหลักกะหกเจ็ดหกแปดหนึ่งสี่เจ็ดสี่นะครับผมอันนี้บนนะครับเด้อส่วนนี้บนบน วิ่งนะครับปูให้วิ่งนะครับวิ่งเจ็ดบนนะครับผมเจ็ดบนวิ่งห้าล่างนะครับหาล่างเด้อพี่น้องนะครับผมแล้วก็ล่างนะครับปูให้ล่างนะครับผมให้ล่างมากคือหาสามหาแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
นี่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 
หาสามหาแปดเด้อก็ลองเอาไป
เล่นล่างได้ของเรา
ครับผมปูมักบ่ครับของอาจารย์ชยาใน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 ความคิดของปู
ห่วยมันก็มาเข้าประจำวันนี่แหละ
อืมสมมติจำวันของปูคือกัน
เออนี่นี่นี่ นี่ หนึ่งสี่เจ็ด
โอ้มาหนึ่งตัวหนึ่ง
มันมาหนึ่งอยู่ดิ
อืม
นี่แหละก็สิมาของเราอยู่
ครับ
ขันบ่มีขันบ่มีในประจำวันมามัก อันนี้มามักอยู่อันนี้ก็ของยายนี่คือกันนี่
โอ้
ยายเราม้วนไว้อย่างดีเด้
ครับ
มีสามตัววะแต่งวดเราว่าเอาสองตัวพ่อ
ครับ
จับคู่นี้ว่าสั้น วิ่งห้าล่างอย่างเดียว
อืม
หาสามหาแปด
ครับ
มันเลยเข้ากันนี่ไหม มันเลยเข้ากัน
ครับ
น้ำหนักน้ำหนักบ่หลาย
ครับคือว่าให้น้ำหนักบ่หลายครับปูปูมีความรู้สึกแบบใดที่ว่าให้น้ำหนักบ่หลาย
อยู่อยู่ เออ คือ ให้ห้าสิบ
ตัวเลขของอาจารย์ชยานี่
ให้ห้าสิบ
ปูให้ห้าสิบ
แต่ว่ากันตัวพี่ให้ร้อยเลย
ตัวใดครับให้ร้อย
นี่ละนี่ละที่ล่าง
อื
ซุ่มล่าง
ม ห้าสามห้าแปดนี่
เออนี่
โอ้ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับ ผมจากปูสารคามเด้อนะครับ ผมวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละจุดแต่ละมุมนะครับ ผมก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะ